Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณที่รักน้องนะคะ น้องก็รักทุกคนเหมือนกัน
น้องซาเนียมากราบคุณพ่อคุณแม่เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้พรน้องนะคะ เพราะว่าพรจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว แม่ขอให้น้องซาเนียน้อยของแม่ เติบโตเป็นเด็กดี เติบโตเป็นคนดี แล้วก็เป็นเด็กที่สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย เป็นที่รักของทุกๆคนนะลูกนะ ขอให้หนูเป็นเด็กที่มีความสุขที่สุดเลย ความน่ารักสดใสของหนูทำให้ใครหลายๆคนยิ้มได้ แม่ดีใจที่สุดเลยลูก ขอให้บุญรักษาลูกของแม่ ขอให้ลูกของแม่ปลอดภัย แม่รักลูกหมดทั้งหัวใจที่แม่มีเลยนะลูกรัก หนูเป็นเด็กที่ฉลาดมาก แล้วก็เป็นเด็กที่ซนสุดๆ มั่นใจในตัวเองสุดๆ แม่ขอบคุณนะลูกที่ลูกเกิดมาเติมเต็มให้ครอบครัวเราสมบูรณ์แบบขนาดนี้ พี่ๆทุกคนก็รักน้องมากๆ ความแก่นของหนูพี่ชายสองคนสู้ไม่ได้เลยลูกเอ้ย ทุกๆคนรักหนูนะลูก รักหมดทุกลมหายใจที่มีเลย